สวัสดีครับพี่น้องครับเช้าวันใหม่นะครับในเดือนใหม่ก็คือเดือนตุลาเดือนนี้ก็เราก็คิดว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายนะครับเช้าวันนี้ผมเองก็อยากจะทักทายแล้วก็ส่งข่าวพี่น้องในการทำงานนะครับเราก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมวันเสาร์ที่ผ่านมาเราก็สรุปงาน โปรโมชั่นต่างๆก็ออกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่น้องก็เดินไปเพราะว่ามีคนก็ขอว่าอยากจะให้ ใช้โปรของเดือนที่ผ่านมาเพื่อเราจะได้ขับเคลื่อนกันอีกเดือนหนึ่ง สำหรับคนใหม่แล้วก็คนที่กำลังสร้างทีมแล้วก็คนที่กำลัง มุ่งมั่นนะครับพี่น้องครับผมพยายามจะพูดเสมอว่าจริงๆในหลักการของการทำงานมันมีความพร้อมมันมีหลายๆอย่างที่อยู่ให้กับพี่น้องแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่ตัวเราเองนะครับเราต้องพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะพัฒนาตามในสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนั้นผมถึงบอกว่าถ้าท่านไม่เข้าใจท่านไม่รู้ท่านไม่ เรียนรู้ท่านก็เข้ามาสู่ขบวนการที่บริษัทกำลัง เตรียมความพร้อมให้เรามีทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับเรามีการผ่าแผนธุรกิจนะครับมีการให้ความรู้เรื่องราวบริษัทมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการปิดการขายการอะไรต่างๆมากมายพี่น้อง ถ้าพี่น้องเคลื่อนคนเข้าสำเร็จแน่นอนหลายคนนะครับพยายามติดลบไม่อยากเข้าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็คิดไป ทำให้ตัวเองเสียโอกาสหรือไปกันทีมตัวเองบอกอย่าไปเข้านะวันนี้วันนี้นะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้รับอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรพี่น้องแล้วผลสุดท้ายชีวิตก็ก็อยู่เหมือนเดิมถ้าวันนี้เราพิสูจน์กันที่ผลงานพิสูจน์ที่ยอดขายพิสูจน์ที่ความสำเร็จพี่น้อง พี่น้องถ้าพี่น้องอยากจะก้าวออกไปสู่ความสำเร็จอยากจะเดินเห็นอะไรโอกาสที่เดินอยู่ไปข้างหน้าผมมองว่าวันนี้ธุรกิจ Twenty Four เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้เตรียมความพร้อมไว้ให้พี่น้องมากมายนะครับเข้าร่วมสู่กิจกรรมนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับวันนี้ก็แจ้งข่าวสารมากมายว่าเดี๋ยววันพุธนี้เราก็ยังมีเหมือนเดิมแล้วก็วันเสาร์นะครับเรามี Thank you Party เป็นงานใหญ่ที่เราเฉลิมฉลองร่วมกันนะครับพี่น้องก็พาคนที่กำลังสนใจธุรกิจหรือกำลังอยากจะรู้เรื่องราวธุรกิจต้องการอะไรต่างๆนะครับก็พาคนเข้ามาในวันเสาร์พี่น้องเราจะตกเย็นเราก็เลี้ยงอาหารขอบคุณทีมการตลาดที่ผ่านมาตลอดทั้งเดือนนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่บริษัทก็ไม่อยากพี่น้องพลาดนะครับก็อยากพี่น้องเข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆของบริษัทนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมแจ้งข่าวสารให้พี่น้องในช่วงเช้าวันจันทร์วันนี้สัปดาห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับขอให้พี่น้องมีกำลังแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ เดินเดินเลยครับพี่น้องใครไม่ทำพี่น้องอย่าไปสนใจกับเคลื่อนนะครับผมเห็นหลายคนนะครับเอ่อวันนี้ชีวิตเขาเริ่มดีขึ้นเพราะว่าเขาเริ่มกล้าเปลี่ยนและกล้าคิดเรื่องใหม่ๆและชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนไปด้วยก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับในเช้าวันนี้และผมก็ มีงานดีๆรอรับพี่น้องอยู่แล้วก็พบกันในความสำเร็จในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์มีเรื่องราวพี่น้องคอยติดตามข่าวสารจากบริษัทนะครับแล้วพบกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ